หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้นำแนวนโยบายของผู้บัญชาการทหารสูงสุด มาเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง นพค หนึ่ง ฟาร์ม หนึ่ง โรงเรียน หนึ่ง ชุมชน โดยตั้งชื่อโครงการตามอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่มีจุดเด่นด้านภาษาและวัฒนธรรม ของชนเผ่าผู้ไทยว่า หมู่เหาปันเดียวเกี่ยวสุข หรือเพื่อนฉันแบ่งกันปันสุข เราจะมานับหนึ่งกันสี่ครั้ง ดังนี้ หนึ่ง นพคเริ่มต้นด้วยการพัฒนาตัวเราเอง ด้านสถานที่หน่วยได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในหน่วย ให้ดูสวยงาม ร่มรื่น พร้อมทั้งได้ก่อสร้างสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อประโยชน์ใช้สอยแก่กำลังพล โดมสำหรับเป็นพื้นที่รวมกำลังพล ห้องพักกำลังพล ร้านค้าสวัสดิการ ร้านกาแฟ ห้องตัดผม ด้านการปฏิบัติงาน ได้นำเอาเทคโนโลยีสารสนเทศเข้ามาประยุกต์ใช้ในการทำงาน โดยหน่วยได้พัฒนาเป็นเว็บแอปพลิเคชัน ขึ้นมาเพื่อบริหารจัดการภายในหน่วย และอำนวยความสะดวกให้แก่กำลังพล ซึ่งเป็นไปตามนโยบายรัฐบาลดิจิทัล หนึ่ง ฟาร์ม โครงการทหารพันธุ์ดี หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองหนึ่ง เป็นแหล่งเรียนรู้ของกำลังพลและประชาชนที่มีความสนใจ โดยหน่วยได้จัดวิทยากรเป็นเจ้าหน้าที่หน่วย เป็นผู้ให้คำแนะนำในแต่ละกิจกรรม นอกจากนี้ยังสามารถขยายผลด้วยการนำพืชผักและพันธุ์สัตว์ที่หน่วยผลิตได้ ส่งต่อความสุขให้กับโรงเรียน ชุมชนหนึ่ง โรงเรียน หน่วยได้พิจารณาเลือกโรงเรียนตากทองพิทยาคม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการ เนื่องจากทางโรงเรียนมีความพร้อม และมีความสนใจได้นำองค์ความรู้จากหน่วยไปปรับใช้ในหลายกิจกรรม เช่น การเลี้ยงไก่พันไข่ การเพาะเลี้ยงแหนแดง เพื่อเป็นอาหารและลดต้นทุน การสนับสนุนพันธุ์พืช และเมล็ดพันธุ์เป็นต้น กิจกรรมต่างๆทั้งหลายเหล่านี้ ยังส่งผลให้เกิดความรักความสามัคคี เป็นการปลูกฝังให้เด็กเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไป นอกจากนี้ยังสามารถขยายผลจากโรงเรียนไปสู่ครอบครัวของนักเรียนได้อีกด้วย หนึ่งชุมชน หน่วยได้คัดเลือกชุมชนบ้านคำม่วง ตำบลนายูง อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของโครงการ ซึ่งเล็งเห็นชุมชนแห่งนี้เป็นชุมชนด้านการเกษตร ที่มีความสามัคคี และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ได้ให้การสนับสนุนอุปกรณ์การก่อสร้าง อาคารอเนกประสงค์ เชิญชุมชนเข้ามาศึกษาแลกเปลี่ยนความรู้ภายในศูนย์การเรียนรู้ของหน่วย และสนับสนุนพันธุ์พืช เมล็ดพันธุ์ผักให้กับชุมชน